28HB News เสิร์ฟข่าวเดือด ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แต่เราจะเล่าให้จนคุณลืมหายใจ วันนี้ขอเชิญทุกคนเกาะจอ เพราะสถานการณ์ชายแดนแม่สอดตอนนี้ เดือดกว่ากระทะเทฟลอน ร้อนกว่าหม้อสุกี้ตอนเปิดไฟแรงสุด ฉก.ราชมนูเข้ม ลั่น ยกระดับมาตรการป้องกันชายแดนแม่สอด เพราะฝั่งตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบนั้น การสู้รบยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่มียั้ง เสียงปืน เสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะระยะ เหมือนหนังสงครามฉบับจริง ไม่มี stand-in สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เล่น ๆ ครับผู้ชม ทำให้ไทยเราเสี่ยงทั้ง การลักลอบเข้าเมือง การแทรกซึมของภัยคุกคามด้านความมั่นคง ฉก.ราชมนูเลยตัดสินใจ กดปุ่มโหมดเข้มแบบเต็มสูบ เพื่อเฝ้าระวังแนวชายแดนให้แน่น แบบไม่ปล่อยช่องโหว่แม้แต่นิ้วเดียว มาตรการที่ถูกเปิดใช้อย่างเข้มข้นมีดังนี้ เพิ่มวงรอบการลาดตระเวนทั้งกลางวันกลางคืน เดินไม่หยุดตรวจไม่พัก ชุดลาดตระเวนเดินทุกเส้น ทุกช่องทาง เหมือนเปิดโหมดตาเหี่ยวค่อยจับตาความเคลื่อนไหว 24 ชั่วโมงเต็มๆ จัดตั้งจุดเฝ้าตรวจชั่วคราวตามช่องทางธรรมชาติและพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ไหนมุดได้แทรกได้ ฉก.ราชมนูจัดคนเฝ้าไว้หมด ตั้งจุดตรวจเหมือนวางด่านล่องหน ขยับผิดนิดเดียวเจอแน่นอน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เตรียมพร้อมแบบเต็มอัตราศึก อาวุธยิงสนับสนุนถูกจัดวางตามจุดยุทธศาสตร์ เพื่อให้พร้อมตอบโต้ทันทีหากสถานการณ์ขยายวง เรียกได้ว่าพร้อมยิง พร้อมคุ้มกัน พร้อมปกป้องประชาชนแบบครบเครื่อง เสริมกำลังแน่น ๆ จากกกลนเรศวร ฝ่ายสนับสนุนเข้ามาแบบโหดจัดเต็มระบบที่สุดเท่าที่เคยมี ได้แก่ หน่วยอากาศยานไร้คนขับ ตรวจไกลเป็น 10 กิโลเมตร มองทุกมุมในแบบที่นกอินทรียังต้องถามว่าพี่เห็นได้ไง ชุดต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ การสอดแนม การแทรกซึมด้านข่าวกรอง ใครคิดจะส่งโดรนเข้ามา ก็เหมือนส่งของเข้าเตาเผาขยะครับ ชุดลาดตระเวนระยะไกล ชปลวไกล ระดับนี้ถือเป็นดวงตาแห่งชายแดน ทำหน้าที่หาข่าวเชิงลึก ทั้งเสียง ความเคลื่อนไหว ความผิดปกติ แจ้งเตือนล่วงหน้าได้แบบไม่ต้องพึ่งดวง เตรียมพร้อมขั้นสุด หากสถานการณ์ยืดเยื้อ ปรับกำลังหมุนเวียน เติมยุทโธปกรณ์ เติมกระสุน เพิ่มระบบตรวจการทุกชนิด เพราะถ้าสถานการณ์ฝั่งตรงข้ามรุนแรงขึ้น ไทยต้องพร้อมรับมือทันที ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ลามมาถึงบ้านเรา ร่วมมือทุกภาคส่วนในพื้นที่ ฉก.ราชมนูไม่ทำงานคนเดียวครับ มีการประสานกับฝ่ายปกครอง ฝ่ายความมั่นคง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ เพื่อเพิ่มจุดตรวจจุดสกัดในหมู่บ้านชายแดน ทำให้ความปลอดภัยของประชาชนแน่นชนิดที่ลมหายใจก็แทบลอดไม่ได้ มาตรการทั้งหมดนี้คือการยกระดับความพร้อมแบบ max level เพื่อให้ไทยสามารถรับมือกับสถานการณ์ชายแดนได้แบบทันควัน ไม่ต้องรอคำสั่งซ้ำ ประชาชนแม่สอดและจังหวัดตากทั้งพื้นที่ขอให้มั่นใจได้เลยว่า ทุกกองกำลังเดินหน้าเต็มที่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ รัก ฉก.ราชมนู หรือข่าวมันว่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง 28HB News ได้แล้วนะครับ การสนับสนุนเล็กๆ ของคุณ พลังระดับเทอร์โบที่ทำให้เราทำคอนเทนต์ดุเดือดเผ็ดมันแบบนี้ต่อได้เรื่อยๆ สวัสดีครับ